สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 6 มกราคม 2566 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 4 นะครับผม สำหรับวันที่ 4 แอดมินให้รูดอยู่ที่เด่นอยู่ที่ 2 นะครับผม วิ่งรูด 1 กับ 4 สำหรับ 2 ไม่มานะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 091847 สำหรับ 09 เป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผม แล้วก็ 18 เป็นล่างชุด 4 ตัว แล้วก็ 847 สำหรับ 09 นะครับผม แอดมินเน้นวงกลมให้อย่างดีนะครับผม เป็นชุดในตารางนะครับผม 09 ถ้าใครวิ่ง จับหมุนเล่นนะครับผม สำหรับ 18 มาตัวเน้นตัวเจาะเลยนะครับผม 18 และก็ 47 มาในตัวกันนะครับผม ก็เด้งบนเด้งล่างนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผม ที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 6 นะครับผม สำหรับวันที่ 6 เลขในตารางจะมี 031 472 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 1 นะครับผม วิ่งรูด 0 กับ 7 สำหรับ 1 นะครับผม 12 14 16 กับ 19 นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ 17 สำหรับ0นะครับผม 02 04 05 แล้วก็08นะครับผม สำหรับ7 73 75 76กับ79นะครับผม แล้วก็78สำหรับในตัวกันนะครับผม มี13 01แล้วก็70นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี11 00แล้วก็77สำหรับชุด3ตัวนะครับผม375 304 214 973 107 แอดมินจะแถมชุดหนึ่งนะครับผมสำหรับ3ตัวคือเลขในตารางนะครับผม432นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนานะครับผม งวดประจำวันที่ 6 มกราคม 2566 นะครับผมแอดมินให้เด่นอยู่ที่1นะครับผมเม็ดเดียว1นะครับผม วิ่งรูด0กับ7สำหรับ1นะครับผม 16 19 17 14ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับ0 02 04แล้วก็05นะครับผม สำหรับ7 76 79 78 73ก็ต้องรองนะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผม13 01แล้วก็70สำหรับเบิ้ลนะครับผม1177สำหรับชุด3ตัวนะครับผม375 214 107และก็ตัวเน้นนะครับผมคือ432นะครับผมชอบก็ค่อยตามนะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ